กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพอทางช่องสาวลำพรเด้อพี่น้อง มาพบมาพ้อมื้อนี้เนาะทางสาวลำพรกับเขามาที่บ้านดอนปลาไหลเมืองอัสสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาอัปเดตงาน อ่าเฮือนซานของน้องอ้อเพิ่นพี่น้อง มื้อนี้ก็มานำกันสามคนเนาะ ก็มีบ่าวพามีและก็สาวนวลส่วนซื่นพี่น้องเอ้ยเดินทางมานำกัน อ่าอันนี้ก็คือเป็นส่วนเงินหรือว่าภาคส่วนของพระอาจารย์เด้อพี่น้องที่ว่าเพิ่นช่วยเหลือครอบครัวน้องอ้อเข้ามาเนาะ มื้อนี้ทางสาวลำพรก็สิมาจ่ายค่าสร้างที่ว่า อ่าให้เพิ่นมุงหลังคาพี่น้องแล้วก็สั่งดินทรายมาเพิ่มหลังรถหนึ่งพี่น้องเอ้ยอาจจังได้คลิปนี้เนาะทางสาวลำพรก็ต้องขอกราบขอบคุณขอบคุณขอบคุณทางพระอาจารย์หลายๆเด้อที่ว่าช่วยเหลือน้องอ้อเข้ามาก็ขอให้พระอาจารย์อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเนาะเป็นโฮมโพโฮมใจให้ลูกให้หลานตลอดปีตลอดไปเด้อสาธุเนาะอาจจะได้คลิปนี้ทางสาวลำพรก็สิเข้าไปทักทายสบายดีเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยโดยก็โอเคพ่อแม่พี่น้องที่ว่าตอนนี้เนาะทางสาวลำพรก็เข้ามาฮอด อ่าบ้านดอนปลาไหลแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็กำลังย่างไปเฮือนน้องอ้อเพิ่นพี่น้อง ป้ามาฮอดก็เห็นดินทรายกองบักใหญ่พี่น้องเอ้ย โดยสบายดีสบายดีน้องซุกลูก
สวัสดี
โดยเพิ่นก็เป็นลูกของสร้างเด้อพี่น้องเป็นลุงของน้องอ้อเนาะโดย มาฮอดก็เห็นดินทรายกองบากใหญ่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางสาวลำพรกะ อ่าให้ทางสร้างเพิ่นสั่งให้พี่น้องแล้วก็สิเอาเงินมาจ่าย อ่าค่าดินทรายเนาะกองหนึ่งกะ รถใหญ่พี่น้องเอ้ยกองละล้านเนาะคันเป็นเงินบาทกะ อ่าช่วงนี้กะเรทเงินขึ้นแน่กะประมาณพัน พันหาสองพันพี่น้องเอ้ยประมาณสองพันบาทพี่น้อง โดย ว้าตัวพากันขนไปไว้บ่น้องอ้อบัดนี้ เฮ็ดคักแท้อันนี้
สบายดีเด้อสบายดีสบายดี
น้องอ้อเฮ็ดเองเลยบ่นี่แต่เช้าพุ่นบ่ล่ะ เฮ็ดแต่เช้าพุ่นบ่ อ๋อโดยโดย
คนกับไผเลย
เก่งแท้อันนี้
ได้หลายเติบแล้วบ่ล่ะ
เอาขนมให้ก่อน
ฮะ
เอากินนมก่อนล่ะเอากินนมก่อน โดยเดี๋ยวเอาขนมให้ก่อนเด้อ ไอ้สุกนี่เอาจังห่อเนาะไอ้สุกนี่
โอ้นะเจ๊
เอาห่อเดียวอาทูจากรอาทูจากรทูจากรลูก
เนี่ย
โดยถูญาตะเพงแถนี่โดยใจเด้อ เอาลูก
มีอย่างงี้
บักหลามาเอาลูก
เออบ่เป็นหยัง
เออเอาให้หมูพอดี
โอ้
โดยสบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีน้องล่ะ
เอาล่ะ โดยโดยโดยเม่นเม่นเม่น
อยู่ดินบล็อกกว่านี่ฮะ ยุงยิกพี่น้อง
อ่ะแจกลูกแจกแจกแจกอ้าวเจ้าคนกาหารเจ้าแจกหมูเด้อเจ้าเด้อ
น้องอ้อสิอยู่ได้อยู่บ่คือเอาลายแท้น้องล่ะ
น้องหลามียังนะ
เจ้าแจกหมูเด้อเจ้าเด้อ
เอาบ่ได้
โอ้โดยอ่ะอ่ะแจกหมูให้มันครบก่อนพุ่นพุ่นพุ่นหมูอยู่พุ่นลูก ให้ครบทุกคนเด้อ
ได้อยู่บ่น้องอ้อ
ได้อยู่บ่นี่ได้อยู่บ่โอ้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 
ทางน้องทรายได้หรอบ่ โอ้เก่งอลีโดย
เคยสร้างพี่น้องเลยเนาะ
โดยทูญา ป้าล่ะ
ป้าเด็กๆขึ้นหลายแท้
ป้าเอาหิวไปนำเลยขนมนี่แบ่งกันกินอีกเด้อ โดยป้า
น้องล่ะพูดไปลิ่นไปพูดกันหน่อยทรายมันจะเจินนะน้องล่ะ
ป้าเขาไปหาเพิ่นอยู่เฮือนเลยเนาะไปทักทายสบายดีทางสร้างเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย มากับพ่อทางน้องสาวเพิ่นกำลัง อ่าอยู่บล็อก เขาไปก่อบ้าน เป็นตะมวนอลีนี่เนาะ หลายขู่หลายคนอลีแจกครบแล้วบ่ล่ะ โดย
แต่ละคนว่าบ่ได้มีก็ต้องนวลเนาะ
โดยตอนนี้ก็สิเขาไปหาทางสร้างเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย โดย
เพิ่นก็ได้ใส่ปรับล่า
โดยสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดยสบายดี สร้างเพิ่นก็มาแย่งคู่มือเนาะ
โดยอยู่นี่ผมแหแยง
โดย เพิ่นก็ดีใจในผลงานของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาแย่งทุกมือ
สบายดีเด้ อทางสร้าง
จะเห็นคนเดียวบ่ล่ะ
โดย
มือแล้วบ่อาขออนุญาตไม่เนาะโดย
เอามาบิน
เมจะไปใช้มือนี่
หลังจากที่ว่ามุงหลังคาแล้วเนาะพี่น้องแบบ งามแห้งนะ
งามอยู่เนาะสร้างเนาะ
โดยงามแห้งโดย
แต่ว่าคัก
ที่ว่าสร้างเพิ่นมุงแบบเจ็บหลายหั้นนะโดย
อันนี้นี่ต้องออกมาบ่สั่งนี่ค่ะ
โดยนี่มันมันสิมีห้องหนึ่งต่อออกมานี่ห้องตัวนี้นะ
โดย
พอเพิ่นอยากได้ห้องนอนใหญ่นี่เฮาสิได้ก่อต่อแซกออกมานี่หน่อยหนึง แซกออกมานี่ไปนี้นี่แซ
โดย
โดยโดย
กออกไปก็ ก่อขึ้นไปนี้
โดย
เพราะว่าหลังคาเฮาก็จังได้แซกนำนะ
โดย
โดย
เฮาก็ได้แซกหลังคานำ
ก็คือเฮ็ดอ่าแทรกออกมาตามโครงของหลังคา
โดย
โดยกันหน่อยนึงเนาะว่าซั่นซะโดยเพราะว่าอันอยากให้อยากให้สร้างอธิบายภาคส่วนนี้ก่อนเนาะ
โดย
โดย
โดยอันนี้จะเป็นอันทางระเบียงค่ะนะสร้าง
โดยตัวนี้ตัวนี้บอลบอลบอลรถไถนี่สิเป็นระเบียง
โดย โดย โดยเป็นระเบียง
โดยโดย
โดย
ก็คืออ่าความหมายของสร้างเพิ่นที่ว่าเพิ่นก็ออกไปอีกหน่อยนึงค่ะเนาะ
โดย
เพราะว่าทางอ่าระเบียงนี่มันจะมันจะน้อยก่อนค่ะนะ
แม่นระเบียงระเบียงนี่มันเฮาสิใส่ลูกติ่งซำนี้
มันจะหลุดก่อน
โดยโดยโดย
โดยโดยแม่นแหละ
ถ้าว่ามีลูกติ่งอะนะเฮาใส่ซำเสานี้
โดย
บัดนี้ห้องนอนนี่เฮาสิเอาออกมาลื่นเสาออกมานี้
อ๋อเพราะว่าเพิ่นได้
โดย
แซกไปนี้
ขยายอันนี้ออกมาหน่อยหนึ่งเนาะ
โดย
แม่นแม่น
เพราะว่าอยากให้ห้องนอนตัวนี้ตรงทางนอกนี่กว้างนี่
โดย
โดย
แล้วบัดนี้คือเฮาขันห้องกลางนี่ขันอยู่ระหว่างใดเนาะตามแบบว่าแบบแผนที่อันแม่เพิ่นส่งมาให้หั้นนะ
ขั้นตามวางเสาไปเลย
โดย วางเสาไปเลยเนาะ
โดยตามสื่อเสาสื่อเสาไปเลยตัวนี้
โดย วางสื่อเสาไปเลย
แบบว่า โดยแล้วก็เฮาขั้นก่อขั้นแล้วก็สิได้เทคานเทคานไปแล้วก็แบบขั้นห้องไปตามตัวนี้เลยบัด
โดยคือฝากเบื้องนั่นนี่ห้องมันจะได้อยู่จักห้องเนาะ
อยู่ทางในสิได้เป็นสองห้องนอนและออกมาอยู่นี่
เอาปะให้สร้างบนพาเลาะเบิ่งก่อนเนาะ
อยู่อยู่นี่เลยเป็นห้องหนึ่ง
โดยปะอันความไปฟังนั่นก็ได้
โดย
เด้อเด้อที่มาทางนี้ก็ได้
โดยให้เพิ่นอธิบายให้ฟังหั้นนะ
เด้อ ห้องนอนนี่
แล้วเฮาก็สิเว้าให้แม่เพิ่นฟังตืม
ห้องนอนนี่ห้องรวมทั้งหมดนี่สิเป็นสามห้องนอน
โดยสามห้องนอน
โดย
หนึ่งห้องนอนนอก
โดย
โดยแม่น
ตัวนี้เนี่ยมันมันอยู่ติดระเบียงห้องนอนตัวที่หนึ่ง
โดย ติดระเบียงโดย
และห้องนอนห้องที่สองเลย เป็นห้องนี้
โอ
โดย
้
และห้องนอน ห้องที่สามเลยติดกับห้องน้ำ
โดย
ตัวนี้เลยสิเป็นโซนของห้องน้
ที่มี โดย
โดย
ำและเรากำลังเตรียมสิกอแล้วพอดีทรายมาบ่ทันเนาะทรายก็หักก็มาตอนแรงแล้วก็
โดย โดย
เลยยาบริกรปรับพื้นเนี่ย
โดยโดย
แล้วสิกอขันนี้แล้วก็เทคาน
โดย
เทคานแล้วแล้วก็เฮาก็สิมาแบ่งปันห้องน้ำบัด แบ่งปันห้องน้ำแล้วเฮาสิมาเร่งเฮ็ดห้องน้ำ
โดย
ประมาณเม็ดหนึ่งบ่สั่ง
โดยโดย
โอ้
ออกไปหาหัวอยู่พอดีแม่
โดยพอดีเม็ดหนึ่งพอดีว่าเขาใส่หน้าต่างกับพอดีเปิดหน้าต่างเนาะ
โดย โดย ก็เพื่อมื้อหน้ามื้อในหั้นนะเฮาเปิดหน้าตู้หน้าต่างออกไปก็พอดีเนาะ
พอดี
ได้
คืออยู่อ่า คืออยู่ลาวเฮานี่หน้าต่างนี่จะปีนออกนอกเนาะโดยสร้างเพิ่นเข้าใจตื้มเนาะก็คือเพิ่นแนะนำมาว่าให้ให้ใส่อันบานเดียวเด้อ
แม่ บ้านเดียว
โดยแมนอยู่ฟากเบื้องขวามือแล้วก็ซ้ายมือ เป็นสองบัดนี้โดยเป็นสองฟากเบื้องซ้ายแล้วก็เบื้องขวา
โดย โดย
โดยแต่ละห้องนอนก็คือจะคือกันเบิดหั้นนะ
โดยโดย
โดยจะแตกต่างอยู่อันฟากนั่นเนาะโดยเดี๋ยวให้เพิ่นไปฝากนั่นตืม
อ่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
ห้องน้ำห้องในที่จะสั่งคุดแล้วมื้อใดนี่นะ
แล้ว อันก็ที่พาปิดแล้วมื้อนี้ตัวห้องน้ำ
เฮ็ดเฮ็ดแบบนี้บ่อันนี้ฮะ
โดย
โดย
โอ
บ่ได้ใส่ท่อได้ก่อเอาได้นี่
้เพิ่นเฮ็ดคักอะลีเนาะ
ก่อเอาเองเลยบ่
โดยก่อเอาเองเลย
โดยเลิกเลิกนี่เมตรห้าสิบ
เลิกเมตรห้าสิบ
โดย
เฮาหาก็เคยเห็นครั้งแรกได้ก่อเอาเองนี่
กว้างก็ กว้างก็ประมาณเมตรซาว
โดยกว้างเมตรซาวโอ้คักคัก
เมตรสามสิบกว้าง
คืออันนี้คำสั่งจากแม่เพิ่นบ่อ่าอันสั่ง
โดยโดย
และอันนี้ก็ทั้งสร้างก็ยังบ่ทันเข้าใจบ่ได้แบบว่าแต่ว่าทั้งอันแม่น้องอ้อกับพ่อน้องอ้อนะ
โอ้ โดยโดย
โดย
เพิ่นว่าเพิ่นบ่มักโตแบบว่าใส่ท่อ
โดย
เพิ่นมักแบบว่าใส่ ก่อเอาเพิ่น
โดยก็คืออันของน้ำนี่ได้อัปเดตให้แม่เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นว่าคักหลายโดย
โดยโดยโดยแต่ว่า เพิ่นแม่แม่ทั้งแม่เพิ่นสั่งมาบ่ได้ได้ก็ทั้งสร้างก็บ่ฮู้มีแต่ว่า
โดย
มีแต่เพิ่นถาม
อันนี้คือคือก่อขึ้นมาแต่พื้นเพิ่นบ่หรือว่า
ค่อยว่า โดยก่อขึ้นมาแต่หลุมเพิ่นเลยแหละ
โอ
โดยอันนี้นี่อันเพิ่นเฮ็ดเป็นสองหลุมบ่
้
สาม
เฮ็ดเป็นสามหลุมโอ
สามหลุม
สามหลุม
้โดยโดย
หนึ่งหลุมนี่เนาะ
โดยโดย
สองหลุมนี่
ถือว่าไอเดียนี่คักได้นี่เนาะหาก็เคยเห็นคือกัน
สามหลุมนี่ ยกตัวอย่างแบบว่าเว้าเว้าแบบขออนุญาตเนาะ
โดย
โดย
บอนท่อท่อส่งอัน
ระบายน้ำเสีย
ไอเสีย
โดยโดย
บ่ไอเสียของเงินอาจมคน
โอ้
โดย
แล้วลงมาลงมาเข้าห้องนี้
โดยโดย
โอ
โดย
้
เนาะลงมาเข้าห้องนี้แล้วแหละมันสิผ่านมาใส่นี้
โดย
ผ่านมาใส่นี่แล้วมันสิมีกันต้อง
เป็นห้องกันตอง
มันสิมีกันต้องอยู่นี้
โดย
ตัวนี้มันมันสิขันนี่ได้อยู่ทางทางหลุมเลย
โดย
โดย
แล้วบัดนี้เลยน้ำเสียของห้องน้ำน้ำเสียที่ระบายออกแล้วเราต้องไปเจาะออกอยู่ข้างนี้
โดย
โอ้
อ๋
เวลามันยืนขึ้นมานะ
โดยโดย
อโดยโดย
ยืนขึ้นมาแล้วแบบว่าบ่ให้เต็มเลยนะ
แบบมันเต็ม
บ่ให้เต็มเลย
ถ้าสมมุติมันเต็ม
บ่ให้เต็มเลยแบบว่าขึ้นมาซ้ำนี่แหละไหลไหลถิ่มเลย
คือทางลุ่มนี่อันเพิ่นเทบ่
โอ้ อัน
ตัวนี้มันเป็นเขาปล่อยกันซึมเลย
ในกรณีที่ว่าอันกันตองไปฝากเบื้องนั้นแล้วมันจะโบอ่าขออนุญาตเนาะมันจะโบเหม็นบ่
โอ้โดยโดย
โดยมันมันมีฐาน
โอ
มีฐาน้มีแผ่นกันตอง
โดยโดย
อันนี้คือเจ้าของเฮือนเพิ่นเฮ็ดเองเนาะ
โดย
โดยแต่ว่าไอเดียแล้วเขาออกให้เพิ่น
โดย ทางแม่เพิ่นก็เห็นแล้วเพิ่นก็ว่าอันโอ
โดย
ซ้ำเออประมาณซ้ำนี้นี่เนาะ
เคได้หั้นนะ มักมักเพิ่นว่า
โดยโดย
ซ้ำนี้แล้วก็มานี้มานี่เลยตัวนี้เนี่ยเขาสิได้ใส่ฐานนี่
โดย
โดย
ใส่ฐานแล้วเรียบร้อยแล้วเขาก็เทฟ้าพิษเมี่ยน บัดนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายก็มีแต่เขาเจาะบ่อนฐานออก
โดย โอ
โดยโดย
มันออก้น้ำตัวนี้ออกมามันเต็มออกมามันก็ออกมามันสิเป็นน้ำใสบ่มีกลิ่น
โดย โดย
โดย
และห้องตัวนี้
โดย
ห้องตัวนี้แบบว่าน้ำเสีย แบบน้ำที่ว่าเฮาอาบเฮาล้างถ้วยล้างบวงแล้วเฮาสิเจาะลงนี่เบิด
โดย
โดย
เจาะลงห้องนี้ อ่า
โดยโดย
แต่ว่าบ่ให้มัน
อืมโดย
บ่ให้มันปนกันเลย
เจ้า
สิอยู่หม้องไผ
โดยก็คือน้ำอ่าเสียจากของน้ำแล้วก็จากเคาน์เตอร์ครัวนี่เพิ่นบอกว่าให้มันลงสายเดียวกันเลยหั้นนะ
ลงลงมาพี่เลย
โดยแม่น
ลงแล้วมาเข้าหลุมนี่
โดยโดย
โดย
พอมันเป็นหลุมนี่ต่างหากเลย
โดย
เอา เอาก่อขันนี่ต่างหาก สิเป็นห้องหนึ่งต่างหากตัวนี้
โดย
อยู่เดียว
โดย
มีแต่เก็บน้ำแบบน้ำอาบน้ำล้างถ้วย
บ่ได้ ซื้อท่อใส่เนาะสั่งเนาะบ่ได้โอ้เพิ่นจงท่อไว้
โดยตัวนี้ได้ชื่อทอใส่เป็นทออากาศ
โดยโดย
ทออากาศขึ้นเทิง
อันนี้เพิ่นแล้วเมื่อใดนี่ฮะ
นั่นก็เทแล้วเศร้านี่เลย้
โอ โดยโดย
โดยถือว่าไวเนาะ
มื้อนี้บ่พ้ออันทางอันพ่อน้องอ้อแล้วก็แม่น้องอ้อเนาะเพิ่นไปไสหาสร้าง
แม่น้องอ้อเราออกไปเลี้ยงแบ้
โดย
เพราะว่าขัดเข้ามาว่าคือมือเว้นนี่เขามาย่างมาบอกว่าม้าคบเป็ด
โอ
โอ้
ม้าคบไหลคบเป็ดอยู่ไหหน้าผมเป็ด
้
โดย
ใต้สะใต้ไส้นั่นออกไป
โดย โอ
โอ้
้
ปะก็บ่ได้พอน้องอ้อผันมากินยาถ่าย กินยาถ่ายแม่ท้อง
โดย
ยากุมลุกบ่ได้เลย
โอ้
โอ้เพิ่นเมายาถ่าย
เมายาบ่
โดย
แม่นได้บางคนกินกับเมื่อยแท้ๆได้
วันนี้ อ้ายมาแต่หน้าเนาะมาแต่หน้าแหละเห็นเพิ่นก้อยปูนปะอยู่หั่นเอาพอน้องอ้อไปใช้โอ้ยลุกบ่ได้ว่าวินหัว
โดย อ๋อ
กินยาถ่ายแม่ท้องลุกบ่ได้เลยว่ะลุกแล้ว
โดย
โดยโดย
วินหัว เดี๋ยวพอดีมาเทนี้เทให้เพิ่นนี้
โดย
อืม อันนี้คือหากระเทศแล้วมื้อเช้านี่เนาะ
โดยโดย
โดย อ่าป้าพายางเลาะไปทางฝากเบื้องนั้นแน่
โดย
โดยโดย
โดย
สร้างเพิ่นก็ไวเติบเนาะ
ไม่เห็นได้เพิ่นเฮ็ดไวแล้วก็ละเอียดคักอีก
อันนี้นี่ใส่กับไผนี่ค่ะสร้าง
ไหน
อันนี้ค่ะอันแผ่นอันนี้ค่ะ
จ้างเขามาใส่น้ำ ตอนเอาขึ้นนี่แหละหาคนมาขึ้นซอย
โดย
บัดนี้หาทางสร้างนี่สิก่อบ่หรือว่าจั่งใด
มันบันตอนตอนต่อไปนี่ตามในใจสร้างนี่ ว่าง่ายๆว่าในใจของมัน นี่แหละทั้งถามทั้งแม่น้องอ้อพร้อม
โดยโดย
โดย
และความพร้อมของแม่น้องอ้อพร้อมแล้วก็ความพร้อมของสร้างเนาะ และอยากเฮ็ดห้องน้ำนี่ให้มันแล้ว
อ๋อ
เพราะว่ายกตัวอย่างไปว่า
โดย
ผู้ใหญ่อันนั้นผู้จะมาจากหันจากนี่นะยกตัวอย่างไปว่า คือบ่าวพามีสาวลำพรมาเนาะ
ผู้ใหญ่ที่เพิ่นเข้ามาช่วยเหลือ โดย
โดย
ผู้นั้น เอฟ ซี ผู้นั้นผู้นี้มามาลินมาเยี่ยมมายามแล้วพอได้เข้า
โดย
เลย
อืมโดย
แล้วเราอยากเล็งหลักตัวนี้เพราะว่าคุ้มเฮาก็ยังเฮาเห็นแล้วบ่แล้ว
โดย
คือตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่ได้มีห้องน้ำเนาะ
แล้วเฮาจะก่อตัวนี้ โดย
โดย
อ๋อโดยโดย
แล้วเฮาเลยอยากเฮ็ดตัวนี้ให้มันแล้วก่อนแล้วจึงเอาไปแบบว่าคั่นห้องโตห้องคานนี้บัด
คือทางขึ้นนี่ประมาณทางนี้เนาะ
โดย
โดยโดย
อ๋อ
ทางขึ้นนี่
อันนี้
ประมาณ
สิเอาขึ้น
คือเป็นทางขึ้น
ว่ารถหั้นน่ะ
โดยทางขึ้นเฮือนครัว
ทางขึ้นเฮือนครัว
โดยโดย
โดย คือทางขึ้นเฮือนครัวก็จะมีประตูอย่างหนึ่งเนาะ
โดย
โดยมื้อนี้ก็สิให้ทางสร้างเพิ่นอันเขียนว่าอ่าวงกบมีเท่าใดบานประตูมีเท่าใดให้อะนะ
โดย
โดย
ตัวนี้นี่สิใส่ แบบวงมัน คือกันกับเบื้องนั่นหรือว่าสิใส่แบบ
โดย อ่าตามที่ว่าแม่เพิ่นแนะนำมาเนาะผู้ที่ว่าเพิ่นสั่งงานมาให้อะนะ
โดย
โดย
อ่าเพิ่นให้ใส่สามวงแล้วก็สามบานที่ว่าเรียนกันเลยโดย
สามบาน แต่แต่เป็นบานเดียวบ่
แม่นแม่นเป็นบานเดียว แต่ว่าบานเดียวนี่อ่าเราต้องได้สั่งพิเศษเนาะเพราะเพราะ
โดยโดย
แม่น
โดย
ว่าอยู่บ้านเฮามัน
แม่น
ต้องได้สั่ง
บ่มี
บ่มีขาย
คือกับอันน้องเข็มหั้นแหละว่าสิซะต้องสั่งเพิ่นแล้วก็
โดยแม่นแม่นคือสั่งเฮือนน้องเข็มหั่นแหละ
ต้องใช้เวลาเนาะสั่งเนาะ
โดย
โดย แต่ว่าอยู่ระหว่างที่ว่าสร้างเฮ็ดห้องน้ำก็สิอันสั่งถาหั่นแหละโดย
ทันอยู่
โดย
โดย ก็คือจะใส่อยู่อ่าสามวงแล้วก็สามบาน
สามวงนี่สามวงนี่มันสี่นั่นโพดแล้ว
โดยอ่าเดี๋ยวถามอันคำคิดเห็น
ยกตัวอย่าง
โดย
จากสร้างเพิ่นเนาะ
ยกตัวอย่างนี่เฮาเอาออกมาเนาะเอาออกมานี่ก็
โดย
ยกตัวอย่างว่าเฮาได้สามเซนเนาะ
โดย
โดย
มานี่ห้าสิบเนาะ
โดย
ห้าสิบนี่ห้าสิบรวมทั้งขอบทั้งหยังมันก็เป็นรวมแล้วก็เป็นหกสิบ
โดย
โดย
หกสิบ
เพราะว่าเราต้องเฮ็ดบัวอีกเนาะบอบนี่อันขอบนี่คือขอบบัว
โดย แล้วก็มาอีกสาม
แม่น
ขอบตกแต่ง
เซน แล้วก็มาอีกหก แล้วมันมันแบบว่า
โดย
มาอีก
วงกบนี่สามบ่เอ่ย แม่ทั้งแม่เพิ่นว่าสามเนาะ
แม่นแม่นทั้งแม่เพิ่นบอกว่าสามบานสามวงกบสามจะบ่แม่นติดกัน
มันสิบ่เจาะ ก็ได้ โดยแต่ว่าเวลาเวลาเขาตกแต่งแต่งบัวแล้วมันมันสิจ่อกัน
โอ
โอ้
้
โดย มีแต่ว่าเราตกแต่งบัวแล้วมันจะจ่อกันประมาณนี้เนาะ
โดย แต่ว่าส่วนมากนี่บ้านเฮานี่เพิ่นจะ
ถ้าว่า
บ้านนี่เพราะว่าสามปล่องก็จะเป็นอันวงกบนี่อันเดียวเนาะ
อันเดียว
แม่นแม่น
แต่
แต่ว่าสาม
แม่น
เป็นเป็น
ปล่อง
แม่นวงกบอันเดียว
บานประตูสามบานซื่อ
แต่ว่าเป็นสามโดย
โดยโดย
ๆแต่โตโตแบบคือแม่เพิ่นเว้ามานี่คือสารพรเว้ามาอธิบายนี่
โดย
ทางสร้างก็พอเข้าใจ
โดยโดย
โดย
ลักษณะนี่เนี่ยเป็นเป็นบานแก้ว
มันแก้วบ่
โดย
โดยคืออยู่ทรงเมืองนอกนี่เพิ่นจะใส่บ้านแก้วเนาะแต่ว่าบ้านเฮานี่เพิ่นก็แนะนำเป็นบ้านไม้
โดย บ้านไม้
โดย
เพราะว่าเฮ็ด
ถ้าว่ากรณีที่ว่ามันอ่าบัวนี่มันจอดกันเนาะทางสร้างว่าเนาะ
จอดเออเกือบจอด
มีแต่ว่าอัน เฮาเฮาแบบว่าอันเฮ็ดประมาณแบบว่าแบบ เฮ็ดเป็นบัวขันแบบเป็นหลอกเป็นหลอกเป็นหลอกเอาหั่นนะคล้ายๆคือว่าอันเป็นวงกบหั่นนะงามบ่
ก็สิได้เฮ็ดแบบนั้นแหละ
โดยเพราะว่าเฮาจะเฮ็ดกวมกันเลยหั่นนะ
มีแต่เฮาเฮ็ดบัวบัวเหลี่ยมแล้วเฮามาแต่งสีสี
โดย
โดยโดย
ถ้าเฮ็ดแบบนี้หันจะงามบ่ แต่ว่าเป็นวงกบนี่คนละอันกัน
โดย
โดย คันว่าเฮ็ดเป็นหลอกเป็นหลอกของไผของเราคือตามที่รูปเนาะเพราะว่าได้ให้สร้างเบิ่งรูปเมื่อกี้นี้พี่น้องเอ้ย
โดย มันเป็นเห็ดบัวบัวเนี่ยมันต้องแบบ
มันจะแบบมันจะแคบกันโพด
โดยแม่น
แบบนี้แหละมันเป็นบัวไผบัวมันบัวไผบัวมัน
โดยโดยคันบัวไผบัวมันนี่แคบกันโพด
โดย
ถ้าหากเฮ็ดว่าอันแบบบัวแบบอันกวมรวมกันเลยหั่นนะเฮ็ดเป็นหลอกเป็นหลอกนี่
มันก็บ่งามมันแบบว่าแบบว่าสามบ้านมากควมยาวมาเลยบ่บ่งามอีกมันมันบ่มีขันกลาง
โดย คันแบบนี้นี่บ่จ้อกันเนาะแต่
แม่นแม่น
โดย
ว่าจะบ่งามแม่นบ่
โดย
อืม
ถ้าว่าเป็นบ้านเป็นบ้านไม้แบบว่าบ้านวงกบอันเดียวแล้วเป็นสามบ้านเนาะ
อืมโดย โดย
แม่นแม่น
เป็นสามบ้านแล้วบัดนี้เฮาเฮาเฮ็ดบัวนี่เฮ็ดเหลี่ยมบาทเดียวเลย
โดย โดยถ้าหากว่าอันถ้าเป็นไปได้เนาะถ้าหากว่าเฮ็ดอันฝากเบื้องขวาหนึ่งแล้วก็ฝากเบื้องอัน โดยก็คือกรณีที่ว่าเนาะคือฝากเบื้องนั่นเนาะเบื้องนั่นนี่จะเป็นเบื้องซ้ายนี่หนึ่งเบื้องขวานี่หนึ่งเนาะ
โดย โดย
ถ้าว่าให้มันสมดุลกันโลดหั้นนะทั้งสร้างคิดว่างามอยู่บ่
ก็งามก็งามก็งาม
โดย
แต่ว่างาม
ถ้าหากว่าเอาคือกันหั้นนะ
โดย
ว่ามันจะเป็นสองหั้นนะ
คันว่าเบื้องนั้นสองเบื้องนี้ก็ต้องสอง
โดย ถ้าหากว่าให้มันดุลเดียงกันเนาะ
ถ้าว่า แม่น
อืมโดย
คันว่าเบื้องนั้น สองเบื้องนี้มาสามมันก็ มันก็โอ้ยมันบ่อย่างงามนะมันแบบนี้เลย
แม่นเนาะ
ความหมายมันบ่งาม
โดย
แต่ว่า
อันนี้ก็คืออ่าปรึกษากันเด้อ
แม่น
โดย
พี่น้อง
แม่น
โดยยังให้มันจบมันงาม
โดยโดย แต่ว่าส่วนมากบ้านเฮานี่ก็คือแบบ
เอาแบบอันอันเดียวตั้งเลยแล้วก็มีสองสอง
อัน แม่นอันเดียวแต่ว่าเป็นสาม
มีสองบ้านและ
อันบ่หรือว่า
แม่นแม่น
สามบ้าน
สามอันบ่หั้นนะโดย
โดยโดย
โดยคือแม่เพิ่นก็อยากให้มันงามแล้วก็อยากเฮ็ดให้แตกต่างประมาณนี้นะโดย
แต่ว่าอันนี้ก็ทางแม่เพิ่นสั่งมาเนาะ โดยโดย
ความหมายเพิ่น
แต่ว่าถามว่าเฮ็ดได้บ่หั้นได้เนาะ
ต่างๆได้
โดย
แต่ก็ต้องรอเวลา
ได้ ต้องได้ใช้เวลา
แม่น
โดย
เพื่อสั่ง
แม่นแม่นต้องสั่ง
โดยก็ต้องสั่งพิเศษอีก
โดย
โดย
แล้วก็ต้องเพิ่มว่าซี่ซะ
คันว่าอยู่ใกล้บ่อนที่เราเคยซื้อนี่ก็บ่มีเนาะ
บ่มีมีแต่สั่งเราเฮ็ดแล้วได้เพราะว่าเราเป็นผู้เฮ็ดเอง
<laughs> อ๋อ
โดย
เราเฮ็ดเองเราวงกบวงกบเป็นบ้านเป็นหยังเราเฮ็ดเองแล้วเบิด
โดย
โดย ป่ะเฮาก็สิอันไปมอบเงินให้ทางสร้างเพิ่นก่อน
โดยโดยไปะ
โดย
เดี๋ยวให้เดี๋ยวจับกล้องให้เลยก็ได้
อะโดย
<laughs> โดย นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาลมกับสร้างเพิ่นรายละเอียดทางแม่เพิ่นสั่งมาพี่น้องเอ้ย
เอาอยู่เตียงก็ได้เนาะ
โดย น้องอ้อลงมาพี่ก็ได้เด้อล่ะ
เอาลงมาพี่เด้อ
บ่พ่อแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
ขาแห้งของสร้างเพิ่นเด้อโดย
มาจ่ายค่าสร้างเพิ่นก่อน
เตรียมมาให้เพิ่นเรียบร้อยแล้ว
โดย อันนี้คือ
มัดไว้ตั้งแต่มื้อแม่เพิ่นฝากมาพุ่นแหละ
จ่ายค่าอ่า
ทางแม่เพิ่นก็ฝาก
มุงหลังคา
มุงหลังคาเนาะ
มาสามร้อย
โดย
สร้างเนาะ
ดอลเนาะ
โดย
โดยโดย
ก็พอดีให้ค่าสร้างโดย ก็สิมอบให้ทางสร้างเพิ่นเลยเด้อ
ไปผูกก็ได้เลย
ไปไม่ละไปนั่งน้ำเพิ่น
โดย
ไปอีหละไปนั่งน้ำสร้างผูกก็ได้เนาะ
ก็ได้เด้ ก็ได้
<laughs>
จำนวนเงินเนาะค่าสร้างที่ว่ามุงหลังคาจำนวนเงินอยู่หกล้านสามแสนเนาะ
โดยโดย
โดยอันนี้ก็คือครบตามจำนวนเด้อโดยให้ทางสร้างนับก่อนเด้อ
โดย
โดย
สาวลำพรนับแล้วก็แล้วที
บ่บ่นับก่อน
โดย
ยันว่าบ่ครบหยังเนาะ
โดยแมนแมน
<laughs>
เมื่อแล้วบ่ได้มาคืนให้อีกนะน้องอ้อเนาะโดยมันไกลเด้
มันไกล
สองสามสี่ห้าหก
ครบ
โดย
กับอีกสาม
บ่
ครบแล้วเนาะ
แสน
โดยหกล้านสาม
หกล้านสาม
หกล้านกับสามแสน
แสน
แสน
ครบ
โดย
โดย โดย
เลย
โดยแล้วก็ภาคส่วนนี้เนาะก็คือเป็นเงินค่าทราย
โดยโดยโดย
โดยจำนวนเงินหนึ่งล้านกีบโดยให้ทางสร้างเพิ่นเลย
โดยโดย
เพราะว่าเฮาก็ให้ทางสร้างเพิ่นอ่าสร้างให้พี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
เพอเราเฮ็ดต้องเฮ็ดรายละเอียด
เพราะว่าเป็นหยังจังว่าล้านหนึ่งตะกี้คือว่าแปดแสนเนาะ
แม่น
โดย
โดย
บัดนี้แหละทั้งได้มาเบิ่งหน้าเวียกนะมันยังหลาย
โดย
บัดนี้ถ้าเฮาสั่งต้น
ตัวรถน้อย
มันแปดแสนนะผัด
โดยสิบ่พอ
ลดกันหลายนะ
แม่นแม่น
โดยแม่นแม่น
แล้ววันนี้แหละ กระเทินไปล้มกับเราแล้วก็เจ้าของอันขายทรายแล้วก็ว่าโอ๊ยคันเจ้าเอาโต้แปดแสนกับโต้ล้านหนึ่งลื่นกันสองแสนนี่
โดยโดย
เจ้าเอาโต้ล้านหนึ่งดีกว่าเราอะนะ
แม่นเฮามาเบิ่งนี่ก็หลายกว่าสุดก่อน
อ๋อ โดยโดย
หลายหลายลื่นอันนี้เกือบครึ่ง
โดยหลายกว่าอยู่
โดยโดยก็ดีคือกันเนาะ
แม่น
เลย
แม่นแม่นเพราะว่าเฮา
ก็สิได้
แล้วเฮาก็เลยตัดใจตกลงเลยว่าเออให้บอกยังได้ส่งหาสารพรหนึ่งแล้วมีรถใหญ่และล้านหนึ่ง
ยังสิได้ใช้หลายอยู่ โดย โดย
รถหกล้อสามเก้าและแปดแสนคือเก่านะ
โดย
แล้วก็เลยว่าเว่า
อ่า
โดย
ตกลงเอาตัวนี้เลยซะ
เดี๋ยวน้องหละเขายับไปใกล้สร้างเพิ่นแหน่อ่ะ
โดยเนาะอ่ะก็คือบิลนี่จะให้ทางครอบครัวเพิ่นเป็นคนเก็บไว้เด้อโดย
โดยโดย
โดย
ให้ทางเอื้อยไล่ก็ได้โดยเพราะว่าทางเฮาจะบ่ได้เก็บบิลไว้
โดย แล้วเพิ่น แม่น้องอ้อมาแตหน้าจะเอาให้แม่
โดย
แม่น
น้องอ้อ
โดยโดย
แม่นเพราะว่าอยากให้รู้ว่าอ่ามูลค่าที่ว่าสร้างบ้านนี่เท่าใดเนาะ
โดยโดย
โดย
แม่นเก็บข้อมูลไว้
อ่าแล้วก็ อ่าเรื่องอันแผ่นเซล่าเนาะที่ว่ายังบ่พอหาแผ่นโดยทางเฮาก็ได้สั่งให้แล้วเด้อมื้ออื่นแล้วเพิ่นสิมาส่งให้
โดยยังยังบ่พอโดย
แม่น
โดย
โดยการรบกวนทางสร้างหันอ่ารับเครื่องนำเพิ่นแหน่หั้นนะ
แม่น
โดยโดยโดยบ่เป็นหยัง
โดยเอาจังใดมื้อนี้ก็ขอบอ่าใจทางสร้างหลายๆเด้
โดย
โดย
อโดยที่ว่า
อ่ะขอบใจหลายๆเนาะทางสร้าง
โดย
โดย
โดยโดย
ขอบใจหลายๆ
อยู่ดีมี
จ่าย
โดยที่ว่า
แฮงเด้
เรียบร้อย
อ
รบกวนโดย
โดย
โดย
ทุกสิ่งทุกอย่างหั้นแหละโดย
ทั้งสาวลำพรทั้งสาวนวลทั้งบ่าวพามีเด้อขอมกขอบใจหลายๆ
โดย
โดย
เจ้าก็เป็นสะพานบุญให้ทั้งน้องอ้อเนาะก็
โดย
โดย
ขอให้เจ้ารับเจ้ารวยเจ้าอยู่ดีมีแฮงไปทางน้ำก็มีผู้ช่วยเหลือไปทางเหนือมีผู้ช่วยสร้างเด้อสองประขางก็มีแต่กองเงินกองทองเงินไหลนองทองไหลมาบ่ให้บกเป็นหาดบ่ให้ขาดเป็นวังตัวนี้ต่อไปขอให้ร่ำขอให้ล้นตลอดปีและตลอดไปทั้งผู้ใหญ่ใจดีที่มาซอยน้องอ้อบ่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็เช่นกันเด้อขอให้ร่ำขอให้รวยคือกันเด้อ
โดย
สา
โดยสา
รวยแล้วให้รวยอีกสาธุ
ธุโดยสร้างกับเส้นเดียวกันเด้อขอ
โดยอ่ะขอบใจหลายๆสร้างโดย
โดย
ให้อยู่ดีมีแฮงโดยสุขภาพแข็งแรงเด้อโดยไป
โดยโดย
โดยโดย
ใส่มาใส่ก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเนาะโดยเนาะก็สินั่งลมกับน้องออนหน่อยหนึง
โดย
โดยคือเอ้ยมามื้อนี้เนาะทางเอื้อยแล้วก็ทางสาวนวลแล้วก็ทางเบาพามีโดย
โดย
มื้อนี้ก็มามอบเงินค่าสร้างน้องละเอ้ยเป็นจำนวนเงินหกล้านสามแสนกีบเนาะ
โดย โดย
คันเป็นเงินบาทก็หนึ่งหมื่นบาทน้องละเอ้ยโดย แล้วก็มามอบเงินค่าทรายเนาะที่ว่าเขาสั่งมาหลังรถหนึ่ง
โดย โดย
อ่าหนึ่งล้านก็เป็นเงินบาทอยู่กับสองพันบาทน้องละเอ้ย
โดย
โดยทางเอื้อยก็ได้มอบให้ทางลุงเจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
โดยพร้อมค่าสร้างและก็ค่าทรายโดย
โดย
อาจจังได้ท่ายนี้เนาะทางเอื้อยก็อยากให้อีหล่านบมืองามๆกับขอบบุญขอบคุณทางพระอาจารย์ และก็ทางแม่เพิ่นที่ว่าอ่าทางทีมงานเนาะเบิดทีมงานแม่เพิ่นที่ว่าอ่าช่วยเหลือเจ้าเขามาน้องละเอ้ยคุณงามๆ
โดย โดย ขอขอบใจพระอาจารย์ที่เข้ามาช่วยครอบครัวน้องอ้อ ขอให้เพิ่นสุขภาพเข้มแข็ง อยู่ดีมีแรง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานตลอดไป พันเท่าร้อยเท่าเด้อ สา
สาธุโดยน้องออกก็ขอให้น้องละเป็นคนหูผู้ดีเด้อเป็นที่หักของทุกคนเด้อ
ธุ โดย โดย
เป็นที่หักของพ่อของแม่ของเอื้อยของอ้ายเนาะของทุกๆคน
โดย
แล้วก็เป็นคนหูผู้ดีหูจักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยพ่อซอยแม่เด้อน้องละเด้อโดยอาจจังใดเนาะมื้อนี้ทางเอื้อยก็สิได้ขออาลากลับก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะอาจังได้คลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีล่ะ
โดย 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 โดย
โดยก็โอเคพ่อแม่พี่น้องถือว่ามื้อนี้เนาะทางสาวลำพรก็ได้เข้ามาอัปเดตงาน และกระจายเงินค่าสร้างโครงหลังคาพี่น้องเอ้ยเป็นจำนวนเงินหกล้านสามแสนกีบเนาะเป็นเงินบาทกับหนึ่งหมื่นบาทพี่น้อง ทางสาวลำพรก็ได้จ่ายให้ทางสร้างเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็อ่าสั่งทรายหลังรถหนึ่งพี่น้องเอ้ยจำนวนเงินหนึ่งล้านอ่ากีบเนาะเป็นเงินไทยกับสองพันบาทพี่น้องเอ้ยตอนนี้ทางสาวลำพรก็ได้มอบให้ทางสร้างเพิ่นแล้วเนาะเพราะว่าทางเฮาก็อ่ามาบ่ทันก็เลยให้เพิ่นมาส่งให้ก่อนพี่น้องเอ้ยโดยก็คือภาคส่วนนี้ก็คือเป็นเงินของพระอาจารย์เด้อพี่น้องที่ว่าเพิ่นซอยเหลือทางครอบครัวน้องอ้อเข้ามาเนาะเพิ่นก็อยากให้ทางครอบครัวน้องอ้อมีบ้านมีเฮือนงามๆอยู่หั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เห็นความดุมั่นความขยันของครอบครัวน้องอ้อพี่น้องเพิ่นก็เลยซอยเหลือเข้ามาเนาะอาจังได้คลิปนี้ทางสาวลำพรก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยท้ายนี้ก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณทางพระอาจารย์ได้หลายที่ว่าซอยเหลือครอบครัวน้องอ้อเข้ามาเนาะก็ขอให้พระอาจารย์อยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าสุใดความไข้อย่าสุมีเด้อขอให้พระอาจารย์อยู่เป็นห่มโพห่มไทรให้ลูกให้หลานไปนานๆเนาะพร้อมด้วยทีมงานของพระอาจารย์ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเด้อสมความมุ่งมั่นปรารถนาสำหรับคลิปนี้ทางสาวลำพรก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้พอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วขอบใจสบายดีสบายดี